อาชีพเก็บลูก
สอง
โอ้โห
สี่
โอ้โห
หก
โอ้โห อ๋อดูฟ้ามันใต้ดูอยู่
อ่า ฟ้าถ่ายอยู่นู้นจะเป็นมืออาชีพโอ้ยได้หลายลูกแล้วนี่ไม่ได้นะ สิบ สิบสองได้ได้ได้ สอง สี่ หก แปด สิบ
มันน่าตู้มยายไปแล้วนู่นแล้ว
สอง
ยายบ้านไปนู่นแล้ว
มาที่ไปโน่นที่ที่
อ๋อไปนอน บ้านปักตาอากาศ
สี่
แอนหน้าหน้าทะเลหลัง
ภูเขา
รถน้ำรถมันนะ ข้างข้างในวัวเต็มไหม
วัว <laughs>
วัวไม่ได้วัว
มันอยู่แคเล่แหละมะ อยู่ไปแคเล่มะ
ห้างมันมีเลย
ทางเลย
หลังหมู่มาก
มันไปถึงแยกกอทำไปมะ
เลย
ก็คือนุ้นแคเล่
ดูหลังโรงงานไม่ได้
อ๋อ
มันเขตต้องลอยหลัง
อ๋อมันจะเลย แยกกอทำไป
ไป ไปไหนอะ สอง
ลูกไม่เคยเห็นที่คนหน้าเลย
สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สอง สี่ หก แปด โอ้ สอง สอง ลงมาทางนี้ ว้าวไม่ได้นับได้สิบแล้วเว้ย
น่าได้สิบสอง
สี่
เอาศูนย์ยังไม่เลยไม่ลืมดิ
ฮะ
เอาศูนย์จำได้อยู่
ศูนย์อะไรวันนี้โควิดขึ้นเป็นไอ้นู่นอยู่นะ
ขึ้นแล้วเหรอ
สองพันเก้านะ
นั่นเลยไม่ชอบขึ้นอยู่ไหม แล้วเป็นแล้วคนติดโควิดไหมปะ
มีเยอะ
อุ้ย
ต้องให้พ้นโควิดก่อนอย่าไปเที่ยว
อุ้ย
ลูกเขาเดินไหมช่วงนี้เดินอ่ะเนาะ
คือเนี่ย
ขึ้นทุกวันเลย
ขึ้นทุกวัน โอ้ยถูกแล้วโอ้ยได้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 
รถมารถมา
ถ่ายแต่เพื่อนดีกว่า อยู่นั่นดีกว่าดูแต่อย่างอื่น ถ่ายแต่เพื่อน ถ่ายแต่เพื่อนอย่างเดียว ยังไม่ถ่ายป้าหรอกไม่จะไม่เปิดป้าเลย
เดินเลยไม่ต้องไม่ตาย
ถ่ายอยู่แล้วถ่ายแต่เพื่อนอย่างเงี้ยไม่ถ่ายป้าเลยถ่ายแต่บนท้องฟ้า ถ่ายรูป คนนี้ ติกากับเพชร พอแล้วถ่ายแค่นี้ก่อน
ถ่ายป้ายัง
ยัง
เอา มาทำไมตรงนี้
ขยาวไหม เอา เปิด ต้องเขย่าเลย
ขึ้นหลังคา รถมาแล้วแล้ว
เอา ไม่ได้ไม่ได้วันนั้นเอาไปนี่ นี่ตรงตรงนี่ตรงตรงเออไม่ใช่ นี่ แบบนี้ เอา เออแบบนั้นนะ
กองเชียร์กองเชียร์สนุกไหมคะ กองเชียร์ตัวเหนียวไหมคะ ตัวเหนียวหมดแล้ว
เอา
ไปไปเข้ากล้องใหม่ไปเลยกองเชียร์ไปเข้ากล้องใหม่
เอา ไปเอา
โอ้ยทำไมนี่ ทำไมนี่ เจ็บไหม
จะได้ไหม
ยิกยิก
ยิก ยิกเอาแบบยิกเป็นยังไง
แบบยาวเหรอ
ยิก เอาสิคะ
<laughs>
เขาถ่ายไปนี่ตรงนี้
ที่ขับรถนะครับ
ผมจะเขย่า
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับท่านเองก็มีความเสี่ยงแต่ท่านก็รักในหน้าที่รวมถึงทุกๆท่านทุกๆอาชีพ
คนตอนแทง
ต้องถ่ายไม้แม่ดูไม้
ที่ทำงานกันอยู่สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ่ายรูปว่ามันเข้าลงไม่ลง
อยากมีอะไรศูนย์สองสองสี่แปด สามหกหกครับแต่ว่าช่วงนี้เจาะคิวนี้ต้องขอขอบคุณ ฟื้นฟูสุขภาพตับด้วยเอสคลีนคอมเพล็กซ์สารสกัดจากขมิ้นชัน
ถ่ายถ่าย เอาถ่ายทางนี้ก็ได้นี่
และตรีผลาและกาแฟสวคอฟฟี่ครับสองแปด
ถ่ายที่หลุม นี่ เอามือเข้าไป
กาแฟเพื่อสุขภาพของคนสูงวัย
เฮ้ยไม่อะไร
จะแทงลงหลุมไหนก็
ทั้งเอสคลีนคอมเพล็กซ์
ถ่าย
ไม่ได้มันเข้าปากแม่เมื่อกี้
และกาแฟสว
ตรงนี้
สนใจสั่งซื้อโทรเลยครับศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
แล้วจะแทงลงหลุมไหนไปไปเอากล้องไว้ไว้ที่หลุมโน้นเลย
ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า สี่หนึ่งเจ็ดเก้าครับพูดถึงเรื่องของ
นี่มันแบบนี้
เอสคมินคอมเพล็กซ์นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าหากช่วงนี้
แทงหลุมนี้แล้วก็มันลอย ให้เห็นคนคนแทงด้วยเลย
คุณรู้สึกว่าอ่อนเพลียอย่างต่อเนื่องน้ำหนักลดลงโดยที่ไม่มีสาเหตุครับรู้สึกปวดหรือแน่นท้องด้านขวาบนนะครับปวดหรือท้องบวมมีความเป็นไปได้นะครับว่าตับของท่านอาจจะมีปัญหาอยู่ครับควรรีบปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยนะครับเพราะอาจจะเป็นสัญญาณของโรคมะเร็งตับก็ได้ครับมะเร็งตับระยะแรกหากได้รับการรักษาอย่างมี
ฟาว
ไม่ต้องจอครับ
ประสิทธิภาพ
ถ่ายแบบเห็นคนแทงด้วย
คนไข้ก็สามารถมีชีวิตต่อไปได้นานถึงห้าปี
เห็นน้ำตาด้วยเห็นไหมเห็นน้ำตา
หรืออาจจะมากไปกว่านั้นครับแต่หากปล่อยให้ลุกลามจนเข้าสู่ระยะกลางและระยะสุดท้ายคนไข้อาจ
เห็นรูปลงด้วยเหรอ ลงไหมป๊อก
ถ่ายของเล่นด้วย
มีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนครับแพทย์จึงมักจะเตือนอยู่เสมอว่าการรักษามะเร็งตับที่ดีที่สุดก็คือ
อุ้ย
การดูแลตับให้แข็งแรง
มาคนเล่น มายืนนี้มาถ่ายทางข้าง
ตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้ง
อ่า
และปรึกษาแพทย์ทันทีที่รู้สึกว่า
ถ่ายอยู่วงนอกหน่อย
ร่างกายของเราผิดปกติครับสำหรับใครก็ตามนะครับ
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
โอเวอร์เลยโอเวอร์
ที่ตรวจพบว่าเป็นโรคเกี่ยวกับตับตอนนี้
ไม่จ่อซะขนาดนั้น ถ่ายเกะกะ
ไอ้บ้าไม่ประสบถ่ายไปเนี่ย
สามารถใช้อาหารเป็นยา
ต้องแต่งไกล
ร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบันเพื่อฟื้นฟูตับได้เร็วขึ้นครับ โดยอาหารที่แพทย์และ
สุดยอดเลย
แนะนำให้ทานได้แก่
กว่าหุ่นแบบชุก
ขมิ้นชันและตรีผลาครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ล้างพิษตับ
ของใจ
ลดการอักเสบในตับ ป้องกันมะเร็งตับ และมะเร็งอื่นๆครับ ส่วนบุคคลทั่วไปก็สามารถทาน
เสร็จโจ ตามแม่เลยเอ้ยแดงก่อนนะว่ะ พี่แดงเยอะ ม่วงก่อนดีกว่า โอ้โหพ่อมาถ่าย
ไม่อยาก
ปฏิเชมมาป้ามาใจปฏิเชม
อ่า อันนี้ลูกนี้
เอาสนุกอยู่อ่ะ
เอาวางแล้ว
ขนมกลางลงเลยไม่ต้องวาง
วางแล้วก่อน
อ๋อพ่ออยู่กลาง
เออมันวางได้
ตายไง โยนเลยนี่
เออไม่ใช่สองลูกทีลูกเดียวมัน
มันกินล้มจะแล้วไหม
อีกลูกนึงมันยากอะลุงชาย ถ้าแทงลูกเขียวอีกลูกนึงมันยากจากวานนะ อืม
เนี่ยยากอะไรเนี่ย
นะ
นั่นน่ะ
แต่ตอนมันยาก
ยากอะไร
อ้าวไหน ไอ้ที่มันลงมันลูกเต็มหมดแล้ว
นู้นก่อน
สีส้มก่อน
เฮ้ยคิวเนี่ยไม่โหดเลย
เอาวันนี้ไม่ต่อเลยต้องสีจ้ะ
โอ้ ฝีมือฝีมือดีขึ้นแล้ววัน
โอ้โหแน่นอนเลย
ตามไม่ตามเออไม่ตาม
เบาๆวางสนุก เอออย่างนั้นแหละมันชายแทงยาก
บัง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 แล้ว เอาไม่บัง มันยากอยู่ ยากอยู่
เดินแทงไม่ต้องแรง
เล่นได้
เล็บหลุมโน้นเบาๆอ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้าไอ้เจ้า
ชายก็แทงยาก
แทงยากเดี๋ยวลูกสาวแบบนั้นแหละ ก็แทงแดง
ไอ้เจ้า มันยากจริง
ก็ทายแบบนี้เลย โอ้
ๆโอ้เสร็จโจรแล้วสิ
โดนยิงเป้าเลย
เออ
ยิงเป้าเลย
แทงนี้ไปนี้ไปนี้ ตั้งนี้ไปทางนู้น อ่าเดี๋ยวความความอยู่นี้
โอ้ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่กลาง
อ่ะ
นั่นแหละตั้งให้ลุงชายเนี่ยลุงกลางให้ลุงชาย
รีบเกินเนี่ย ให้เด็กดีๆ
ถ้าไม่ได้นี่จบ
เรียบร้อย
หนึ่งศูนย์แล้วเอาไปแก้สกอร์ไป
ไปเขียนต่อไป
เอาป้าเข้าเลย
เอาป้าเข้า
เออคน
ไปป้านั่ง
แพ้ออกแพ้ออก
พ่อปะ
นี่ได้ต่อสามลูกนะเดี๋ยว
ดู ลุงชายยังเก้ากับเพชรเก้าแปดอยู่เนี่ย เอาประถ่ายชัดเจนเลย
ฝีมือแล้วไม่ต้องต่อแล้ว
มือแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องต่อ
อันนี้ด้วย
เอาไปแล้วไปตั้ง
ป้าไทย
ช่วยเก็บลูก
ไปตั้งลูกเลยไป
เดี๋ยวแป๊บเดียวไปเดี๋ยว
แพ้แล้วก็ไปเก็บ
เก็บคะแนนก่อน
แพ้ไปเก็บลูกก่อนไปคุณแพ้
คะแนนรวม ไม่คะแนนรวมต้องเป็นคะแนนรวม คะแนนร้อยนะชนะ ว่าเล่นไปเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้แม่ให้อีกนะ
ไปแล้วมีแต่ตั้งกับเพชร